What are you thinking, Dina?
สวัสดี ค่ะทุกคน วันนี้พามาดูดอกไม้สวยๆนะคะ
ใช่
ฤดูใบไม้ผลิมาแล้วค่ะ ดอกดัฟโฟเดลบานแล้ว
No.
Don't pick them.
ไม่เก็บนะคะ Don't pick them.
Road, Dina, road.
ไม่ออกถนนทางนี้ค่ะลูก This way, this way ค่ะ
Very dangerous, yeah.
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 This way.
No, Dina.
ดอกใบไม้ ดอกดัฟโฟเดลค่ะ
No.
บานแล้วสวยมาก เลย
How quick she is now. She just runs into the road.
โอเคไปไปไป
Dangerous.
ว้าว
Dangerous.
ว้าว
They're only daffodils. Don't be picking them. The nice flowers for people to look at, Dina, not snap the heads off.
ไม่ดึงลูกไม่ดึง โอ้ no โอ้
What do you want to give a flower to Daddy for?
ไม่เก็บนะคะ No, that's enough. No, give to Nana.
Give to Nana.
Flower for Nana.
Give to Nana.
Oh, thank you.
วันนี้วันแม่นะคะ Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day, you see, Nana? Yeah.
ดอกอะไรไม่รู้นะคะ แต่สวยมากเลยสีเหลืองๆเนี่ย Beautiful, darling.
ไม่ใช่
แบบนี้ก็สวยค่ะแบบ
No.
ก่ออิฐขึ้นมาประมาณ 50 เซนแล้วก็ปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้ทับ It's nice, Dina. Nice wall. ดอกซากุระก็บานแล้วนะคะดู Cherry blossom ค่ะ ว้าว <laughs> เด็กน้อยอยากพาไปสวนนะคะอยากพาไปสนามเด็กเล่น เดี๋ยวมามิเอาให้คุณลุงคุณป้าดูก่อนนะ ดอก grape hyacinth ค่ะ สวยมากเลยทุกคน สวยสีม่วงๆนะคะ ไปไปไปงั้น มีแต่ดอก grape hyacinth เลย สวยมากเลยค่ะ ไปไปไป